สวัสดีค่ะ สนามศุภชุดกีฬานะคะ วันนี้มารีวิวงานเสื้อทีมนะคะ สีที่เห็นตอนนี้นะคะ สวยมากๆเลย เป็นลายใหม่ของปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ ลายนี้ก็เท่มากๆค่ะ เล่นโทนสีนะคะ ที่เห็นตอนนี้ก็คือเทานะคะ เทา เทาเข้มดำ แล้วก็เด่นสุดๆเลยก็คือโทนสีชมพู สีชมพูที่เห็นนะคะ ก็จะเรียกว่าเป็นเกือบๆชมพูบานเย็นได้เลยนะคะ คือชมพูสดมากนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูงานกราฟิกใกล้ๆนะคะ เพราะว่าที่เห็นตอนนี้นะคะ คือเด่นมากๆเลยค่ะ สีจริงสวยแล้วก็สดกราฟิกคมชัดทั้งตัวนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูงานเสื้อใกล้ๆกันค่ะ เริ่มจากที่ด้านหลังตัวเสื้อนะคะ ลายเสื้อที่เห็นนะคะ ก็จะเป็นโทนสีเทาโทนโทนเข้มนะคะ แต่ก็จะเด่นด้วยข้อความนะคะ ที่เล่นสีสันอย่างด้านหลังตอนนี้นะคะ ก็จะเขียนว่าทีมงานภูการไฟฟ้านะคะ เห็นชัดมากๆนะคะ กับสีชมพูนะคะ สีชมพูจะเป็นโทนสีเดียวกับคอเสื้อนะคะ ส่วนลายเสื้อด้านหลังนะคะ ก็จะเป็นลายเป็นลายกราฟิกเท่ๆแล้วกันค่ะ เป็นลายกราฟิกเท่ๆนะคะ แล้วก็จะมีสีชมพูนะคะ ที่เหมือนเป็นการเล่นสาดสีเข้ามานะคะ สีชมพูตรงนี้นะคะ รวมไปถึงกราฟิกทั้งตัวก็จะสีสดมากๆ ให้ดูเพิ่มเติมตรงชื่อตรงนี้นะคะ เนี่ยค่ะ งานจริงนะคะ ผ้าเขาก็จะนุ่มๆเด้งๆแบบนี้เลยค่ะ เพราะฉะนั้นก็จะใส่สบายมากๆนะคะ ใส่สบายมาก แล้วก็แห้งไวนะคะ เนื้อผ้าใส่สบายแห้งไว แล้วก็ ใส่แล้วเย็นด้วยนะคะ แล้วก็ด้านหลังนะคะ มาดูกันนะคะ ที่ด้านหลังก็คือจะมีข้อความนะคะ เขียนว่า พี โอ โอ นะคะ ก็คือ Pool Power Pool การไฟฟ้านั่นเองนะคะ ก็ ชื่อสวยเลยค่ะ แล้วก็ที่สำคัญคือเหลืองรองด้วยสีชมพูนะคะ แล้วก็รองด้วยตัดขอบสีดำอีกทีนึง ก็เลยยิ่งทำให้งานเสื้อนะคะ เด่นมากขึ้นมากๆนะคะ สวยมากๆสำหรับตรงสีเหลืองตรงนี้นะคะ ส่วนลายเสื้อตรงนี้ก็สามารถใส่ใส่ทั่วไปได้อยู่แล้วค่ะ สีเป็นสีพื้นฐานนะคะ แต่ว่าจะเด่นจริงๆก็คือเรื่องของสีชมพูนั่นเองค่ะ มาดูกันต่อที่ด้านหน้านะคะ ด้านหน้านะคะ พลาดไม่ได้แน่นอนค่ะ สวยมากๆจริงๆ แสงอาจจะเข้ากล้องนิดนึงนะคะ แต่งานจริงนะคะ โทนเสื้อกับโทนสีชมพูจะเป็นสีสด สีสดสีเข้มเลย แต่ว่าในกล้องนะคะ อาจจะดูเหมือนว่า เอ๊ะ ชมพู ชมพูอ่อนหรือเปล่า มันเป็นเงา เป็นแสงที่มันตกกระทบเข้ามานั่นเองนะคะ มาดูกันที่ด้านหน้านะคะ ด้านหน้ากับด้านหลังจะเหมือนกันนะคะ ก็คือเป็นลายกราฟิกโทนสีเทานะคะ แล้วก็มาดูที่ด้านหน้านะคะ ก็จะมีโลโก้ทีมนะคะ เขียนว่า สุภวรรณนะคะ สุภวรรณ สองศูนย์สองสอง แล้วก็จะมีโลโก้ด้วย โลโก้เหมือน เหมือน อ๋อ เหมือน เหมือนคนช่างไฟฟ้านะคะ ทีมช่าง ทีมช่างไฟฟ้า แล้วก็กำลัง กำกระแสไฟที่เหมือนเป็นสายไฟฟ้าอะไรประมาณนี้นะคะ ก็เท่เลยค่ะ ชุดก็จะตรงกับธีมเลยธีมการไฟฟ้านั่นเองนะคะ มาดูด้านล่างนะคะ ด้านล่างตัวเสื้อก็จะเป็นเรื่องเล่นสีชมพูเหมือนกันนะคะ แล้วก็สามารถใส่ได้นะคะ เรื่องข้อความที่แขนเสื้อค่ะ อย่างของทีมภูการไฟฟ้านะคะสองข้างจะใส่ข้อความอ๋อใส่ข้อความเหมือนกัน น่าจะเขียนว่า Vortex นั่นนั่นเองนะคะ น่าจะเป็นแบรนด์หรือเป็นยี่ห้ออะไรของพี่เขานะคะ ก็ขอบคุณมากๆจริงๆนะคะ ที่ให้โอกาสทางร้านนะคะ งานจริงสวยมากๆ สีสวยมากๆค่ะ แล้วก็อาจจะเป็นไอเดียงานสีต่อๆไปนะคะ ของทีมอื่นที่ชอบเสื้อสีชมพู สีชมพูเทานะคะ เท่ๆเลย ดูดูสีโทนนี้นะคะ เป็นตัวอย่างได้ อยากจะใส่สปอนเซอร์ ใส่ข้อความใส่อะไรเพิ่มเติมก็สามารถใส่ได้นะคะ เพราะว่าเสื้อแต่ละตัวนะคะ ลูกค้าสามารถออกแบบได้ ชอบแบบไหนก็คุยกันได้นะคะ ยินดีมากๆเลย ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ กับงานเสื้อทีมนะคะ จากทีมงานภูการไฟฟ้าสำหรับวันนี้ก็ขอเตรียมตัวเตรียมแพ็คก่อนน่าจะน่าจะจัดส่งได้วันนี้เลยนะคะ ก็ขอบคุณมากๆนะคะ ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ